ครับดูสมเด็จ สิบสององค์นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมอยู่ อยู่ข้างบนนะครับบางขุนพรหมนะครับ ดูในภาพรวมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจับยกทีละองค์ทีละองค์ให้ขึ้นมาให้ดูนะครับสิบสององค์นะครับ นะครับดูบางขุนพรหมก่อนเลยนะครับ นะครับ บางขุนพรหมองค์นี้ นะครับ คาบลาคาบขึ้นเกาะเลยนะครับเหมือนกับปวก มา อยู่ในองค์พระนะครับปวกนะครับดูทีครับ เหมือนกับรอยปวกนะครับเก่ามากที่สุดแท้เลยนะครับการันตีแท้เลยนะครับ ดูเป็นจุดเป็นจ้ำดูก่อน ดูภาพรวมในภาพรวมนะครับ เนื้อก่อนเนื้อ หนอนด้นนอนไต เป็นรอยปวกนะครับแต่ไม่หนานะครับตัวนี้มันจะ บางๆมานี่นะครับบางๆมาตรงนี้เลยทีนี้มัน ร้อนเลิกเบื่อเลิกกันนะครับนี่ นะครับ ถ้าชอบเราก็แคปหน้าจอเลยนะครับ ดวงต่อไปนะครับ ดวงต่อไปนะครับบางขุนพรหมนะครับ ดูที่ครับ ดูให้หมดก่อนนะครับ ดูให้จบคลิปก่อนนะครับดูที่ครับ แท้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยสุดยอดนะครับ ดูองค์ที่สามนะครับ บางขุนพรหมนะครับ สุดยอดนะครับ ชอบองค์ไหนแคปหน้าจอเลยนะครับ แท้เลยนะครับบางขุนพรหมที่แท้เลยนะครับ แท้ทุกองค์นะครับ ดูดูด้านหลังนะครับดูดูดูรอย นะครับเม็ดแดงก็เห็นสวยด้วยนะครับบางขุนพรหมแตกร้าว นะครับเม็ดเป็นเม็ดจำๆเลยนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อแตกแยกกันนะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับของเก่า มาทำเป็นเก่าทำไม่ได้นะครับ ดูนะครับ ครับดู บางขุนพรหม หมดแล้ว เดี๋ยวดูสมเด็จวัดระฆังยุคต้น นะครับ ดูยุคต้นนะครับ ดูยุคต้นนะครับ สุดยอดนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับขึ้นคอได้เลยนะครับแท้การันตีแท้เลยนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยุคต้นนะครับ สวยไหมครับ หน้าอกตรงนี้มีเม็ดนะครับเม็ดลึกๆมีเม็ดนะครับ สมวนเข้าข้างในเลยนะครับ แท้เลยนะครับ ดวงต่อไปครับ แบบเดียวกันเลยนะครับแท้เลยนะครับ การันตีแท้เลยนะครับ ดูเองนะครับ ของแท้ของเก่าด้วยนะครับดูทีครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ผมทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งถ้าต้องการก็แคปหน้าจอแล้วก็ทำเป็นลายเข้ามานะครับถ้าจะเอานะครับ ถ้าชอบถ้าจะเอาใส่กรอบเลี่ยมทองขึ้นคอก็ได้เลยนะครับ องค์ต่อไปครับ นะครับ สุดยอดไหมครับ เลี่ยมขึ้นคอได้เลยใส่องค์เดียวสุดยอดเลยนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับดูที่ครับ ดูนะครับ สวยไหมครับ ทุกต้นนะครับ องค์ต่อมานะครับ สวยไหมครับ ตัวนี้เป็นเม็ด เม็ดเงินนะครับ นี่เม็ดเงินนี่เม็ดเงินเม็ดเงิน เม็ดเงินเม็ดทองนะครับ ดินเจ็ดปงเจ็ดป่านะครับ ดินเจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับ ดูสิครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นจำๆจุดๆนะครับ เนื้อก่อนเลยนะครับ นี่ตัวนี้กระเทาะออกกระเทาะออกไม่ใช่เนื้อพระขาวนะครับนี่ เป็นคราบเป็นลาขึ้นมานะครับเป็น เป็นผงขึ้นมานะครับ เป็นงอกขึ้นมานะครับ นะครับดูงอกดูครับ ผ้าเก่านี้ถ้าแตกแยกออกมามันจะออกถ้าออกเดิมๆเก่าๆมามันก็จะขึ้นลาเก่าๆงอกขึ้นมานะครับ สวยไหมครับ ดูต่อไปครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ตัวนี้พิมพ์เส้นได้นะครับ เอ้ยพิมพ์เส้นได้ดอกบัวตูม เกศบัวตูมนะครับ สวยไหมครับ เส้นได้เล็กๆนะครับนี่ อยู่ใต้ฐานนะครับเล็กๆอยู่นี่อยู่ใต้ฐานเล็กๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ซุ้มม้วนเข้าข้างในนะครับ นี่เกศบัวตูมนะครับนี่เกศ บัวนะครับ ซุ้มม้วนเข้าข้างในเลยนะครับสุดยอดนะครับ ดูด้านหลังครับดูด้านข้างตัดโอ้สุดยอดนะครับมวลสาร ติดจิตโป่งจิตป่าจิตท่าจิตสะนะครับ สุดยอดนะครับ หาดูยากนะครับ ถ้าต้องการก็แคปหน้าจอเลยนะครับราคาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับที่ดูกันก่อนนะครับตัวนี้เนื้อดำ นะครับ เนื้อดำดำทั้งองค์เลยนะครับตัวนี้ขึ้นลานะครับ ขึ้นคราบขาวๆขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าใหม่ๆนะครับขาวขึ้นเดิมๆใน ผ้าเลยนะครับ ดูดิครับ ดูให้จบก่อนนะครับเพิ่งเจ็ดนาทีเองครับ ดูเนื้อดำนะครับ สุดยอดนะครับพระ แท้เลยนะครับ นะครับ นะครับ สิบสององค์นะครับอยู่นี่ นะครับดูองค์ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็ ดอกบัวนะครับ ดอกบัวตูมนะครับ มีสองสองพิมพ์นะครับโอ้ยพิมพ์เดียวกันมีสององค์นะครับ นะครับดอกบัวสององค์นะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับดูดูเกศสิครับ นะครับดูเกศดูองค์นี้สิครับ แบบเดียวกันเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับเนื้อสุดยอดนะครับ นะครับดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นะครับสุดยอดนะครับ ดูเกตบัตรนะครับ มีสังกติสวยนะครับ เกตยาวถ้าไม่เกตบัตรนี่เขาบอกว่าเกตไอ อูทองนะครับอูทอง พิมพ์อูทองเกตบัตรนะครับ นะครับดูองค์ต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ สวยไหมครับ ที่ดูที่ชมกันก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป นะครับ ดอกบัวตูมนะครับมีสอง มีสององค์นะครับดอกบัวตูม แบบเดียวกันเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ ทำใหญ่ๆให้ดูนะครับ สุดยอดนะครับ เห็นไหมครับเกศบัวตูมครับ ครับสุดยอดครับ สุดยอดครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ